ผ่านไป
หน้าตาสดใสไหม
อากาศร้อนมาก เป็นไงบ้างครับวันที่สอง สภาพ เปลี่ยนเสื้อ บทมหาอุด สองนะครับผม
ซื้อหวยค่ะ
อี พี สองมาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะ ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ จะพาไปไหว้พระเก้าวัดนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดนางตะเคียนท้าวเวสสุวรรณองค์ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปไหว้กันนะคะ
ไหว้ท้าวเวสเสร็จแล้วเราก็มาไหว้พระข้างในนะคะ ออกมาข้างนอก ตอนนี้มาเติมน้ำมันตะเกียงกันนะคะ เพื่อนอยากเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ จัดไปค่ะ แต่ไม่ยอมหยอดตู้นะคะ ต้องให้เราเป็นคนหยอด เติมน้ำมันตะเกียงกันค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาตีระฆังนะคะ ตามความเชื่อว่าทำบุญแล้ว ก็ต้องมาตีระฆังสามที จัดกันไปเลยค่ะ เพื่อความโชคดีนะคะ ร่ำรวยมีชื่อเสียงนะคะ ตีกันไปคนละสามทีนะคะหลังจากตีเสร็จนะคะ เราก็จะพามาดูบรรยากาศรอบๆวัดนางตะเคียนนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อทันใจนะคะ มีพระนอน มีพญาครุฑ มีพญานาคด้วยค่ะ พญานาคที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ มีน้องแมวด้วยนะ น้องแมวน่ารักนอน ม สบายเลยนะ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็มีพ่อปู่ฤาษีนารอดนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นโบสถ์เก่านะคะ เป็น อ่า เขาที่ไหว้พระเก่านะคะ ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่เลยขึ้นไปไม่ได้ เมื่อก่อนหนังเรื่องแม่นาคเคยมาถ่ายด้วยนะ ต่อไปเจอพระคเนศค่ะ ก็แวะไหว้พระคเนศแป๊บหนึ่ง และต่อมานะคะ เราก็มาไหว้แม่ใหญ่กันนะคะ ที่วัดนางตะเคียนเราจะมีแม่ใหญ่ด้วยนะคะ ส่วนมากคนก็จะมาขอโชคลาภการงานหรือว่ามาขอลูกค่ะ ก็ได้สำเร็จกันไปเยอะนะคะ พวกเราก็ไหว้นะคะ ไหว้ขอพร ตั้งใจขอพร ขอให้งวดนี้รวยๆรวยๆรวยๆเลยนะคะ ขอให้ชีวิตมีแต่ความร่ำรวย ต่อมาก็มาเสี่ยงเซียมซีนะคะ มาเสี่ยงเซียมซีว่าได้ ได้เลขอะไรเนาะ ได้เลขอะไร เจ็ดหกค่ะ อันนี้มันเจ็ดหกนะ อ่ะ ต่อไปเราบ้างสิ เขย่าเขย่าไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกเราไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว อ้าว ได้มาสองอัน สองอันนี้ อุบไว้ก่อน ไม่บอกนะคะ เลขอะไร แล้วเราก็ขอมาวาบมาร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ทำภารกิจไหว้พระเก้าวัดนะคะ เราไหว้ไปแล้วหนึ่งวัดนะ วัดนางตะเคียน
เราจะทำได้ไหมเก้าวัด
เดี๋ยวดูกันนะคะว่าวันเนี้ย
เราจะทำได้ไหมเก้าวัด
เก้าวัดนะคะ
ดูนะครับ ดูสภาพวัดแรก ผ่านไป
หน้าตาผ่องใสไหม
อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนแบบ
ลุง แต่ดูหน้าตาผ่องใสขึ้นไหมคะ อิ่มเอมบุญทำบุญมา
จาก
มีแสงออกจากหัวไหม
มีไหม
มิส
มีแสงออก ออร่า
ไม่พูดนะคะ ไม่พูดนะคะคำนี้
โอเคค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ร้านนี้อร่อยมาก มาถึงวัดที่สองนะคะ ก็คือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร วัดหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ วัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เพื่อเรามาถึงก็ขอซื้อหวยก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะขอตัวไปซื้อเสื้อมาเปลี่ยนนะคะ เนื่องจากเสื้อที่ใส่มามันหนามาก แล้วมันก็ร้อนมากเลยค่ะ ไปซื้อเสื้อกัน ตาแดนเสร็จแล้ว ได้เสื้อแล้ว เสื้อช้างเขียวสวยงาม ไปค่ะ ไปต่อในวัดนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ วัดเพชรนะคะ วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะ หรือวัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ ตอนนี้เขากำลังสร้างอุโบสถใหม่ก็ร่วมทำบุญกันได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ ไปปิดทององค์หลวงพ่อบ้านแหลมข้างบนกันนะคะ ไปค่ะ ตามมาเลย วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็คือหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ ปกติเรามาเราก็จะมานั่งไหว้ ขอพรที่ หน้าท่านแบบนี้นะคะ แล้วก็จะขอพรเสร็จก็กราบนะคะ กราบท่าน กราบท่านเสร็จแล้วก็ปิดทองค่ะ ปิดทองเราก็จะได้ในสิ่งที่เราขอนะคะ เขย่าอีกแล้วค่ะ เขย่าอีกแล้ว เซียมซี เขย่าแล้ว เนื่องจากวันแรกไม่ค่อยดีนะคะ เขาบอกให้มาทำบุญแล้วจะดีขึ้น ก็เลยลองมาเขย่าอีกวัดนี้นะคะ วัดนี้ลองดูดิ หนึ่ง สอง ค่ะ ว่าจะดีขึ้นไหม เดี๋ยวเราไปดูใบเซียมซีข้างนอกค่ะ กราบลาพระนะคะ ไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะ หลวงพ่อบ้านแหลม
เป็นไงบ้างครับวันที่สอง สภาพ เปลี่ยนเสื้อแล้วด้วย
<laughs> ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าอิ่มเอม อิ่มใจ อิ่มบุญ ตัวมีออร่าไปหมดแล้วเนี่ย
สุดยอด
<laughs> มีลงก่อน จะรอดไหมเก้าวัดอ่ะ
โอเค
เปลี่ยนเป็นสามวัดได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
มาถึงวัดที่สามแล้วนะคะ วัดสวนหลวง
มีพี่จุกค่ะ พี่จุกแล้วก็น้องจัน แต่ว่าตอนเนี้ยหมด energy มากเลยอะวัดที่สามแล้วอะ
มาค่ะ เข้าข้างในค่ะ
รู้สึก รู้สึก ตอนนี้รู้สึก <laughs>
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพี่จุกและน้องจันนะคะ
ไป
คนมาขอโชคขอลาภก็จะสมหวังตลอด เราก็ เซียมซี่อีกแล้วค่ะ ใบนี้เขาบอกว่าเราจะมีโชคลาภนะคะ มีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเราต้องลองนะคะ ต้องลองล้วงดูนะคะว่าจะมีจริงไหม อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเลขนะ เลขที่หนึ่ง สอง เลขที่สอง เลขสี่ เลขที่สามค่ะ เลขสุดท้าย เลขศูนย์ สอง สี่ ศูนย์นะคะ งวดนี้ ไม่รู้จะถูกหรือจะยังไงนะคะ แต่ก็ขอให้ถูกไว้ก่อน เราจะได้รวยๆนะคะ สาธุ
วัดนี้วัดที่สี่แล้วนะคะ วัดนี้ชื่อวัด วัดอะไรนะ
วัดกุมรินทร์
วัดภูมิดินทร์กุดีทอง อันนี้นะคะ คือกุดีทอง
ปิด ใช่
เข้ามาดูข้างในมีเป็นวิหารหลวงพ่อสัมผัสทิพย์ด้วยนะคะ แต่เราเข้าไปดูกันนะคะว่าขอบเนาะ แต่ว่าบริเวณข้างล่างเราจะไม่ได้พาไปเพราะว่าโบสถ์เขาปิดนะคะ จะมีแค่บนเนี้ยที่ขึ้นได้ เข้ามาเลยค่ะ เขามีผู้ถวาย ที่นี่เขาให้ไหว้แบบธูปเทียนสีประจำวันเกิดด้วยนะคะ อย่างเราเกิดวันอังคารแล้วก็เทียนสีชมพู แล้วก็ธูปสีชมพูกี่ดอกอะ สามดอกเนาะไหว้พระ นี่นะคะ นี่ สีฟ้า
ธูปสีฟ้าค่ะ
นี่ป่ะสีฟ้า
ใช่ใช่
สีฟ้าจริงๆ
ปลาข้าว
ของ พี่เล่สีแดง อ่ะ
การขอพรนะคะ ก็คือให้เราก้มกราบเอาหัวเราแตะมือท่านนะคะ หน้าผากเราแตะมือท่านแล้วก็อธิษฐานนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ทำตามเลย เพื่อนเราก็ทำตามเลย เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะสำเร็จ พวกเราก็รีบทำเลยค่ะ ทำตามโดยไม่ลังเลใจอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ
วัดที่ห้าแล้วนะคะ วัดนี้ชื่อ วัด
บางแคใหญ่
ไป ไหว้พระกัน
อิ่มบุญหรือยัง
อิ่มมากเลยค่ะ ตัวเริ่มแสงแล้วเห็นไหม ก็เขาไม่ให้เห็นแสงในตัวไหมคะ เอ้า ก็มันขาวไง เข้าวัดเข้าวา สิ่งที่ไม่ดีก็มันก็จะได้ มาที่ห้าวัด
อันนี้ก็วัดที่ห้าของเราแล้วนะคะ
ดียังไงคะ
รู้สึกอากาศ
มีออร่าหรือยัง
เย็นสบายดีจังเลยค่ะช่วงนี้
ยอร่าไหม
รู้สึกตัวมีออร่านะคะ
เดี๋ยวเราไปวัดที่หก
อิ่มเอมใจ
ก่อน
อิ่มเอมบุญนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อวัดที่หกนะคะแต่ว่าเราต้องไปหาอะไรกินก่อนนะคะ
เติมพลังงานก่อน ไป ไปให้หลวงพ่อด้านหลังพรมน้ำมนต์นะคะ แล้วหลวงพ่อก็
ให้วัด
แจกเหรอ
แจกวัตถุมงคล
แจกวัตถุมงคลนะคะ เป็นพระกับสายสิญจน์นะคะ ถ้าใคร ว่างมาเที่ยวได้นะคะ วัดบางแคใหญ่
ไหว้พระทำบุญนะคะ
แล้วตอนนี้เขากำลังจะสร้างพระพุทธไสยาสน์มาร่วมทำบุญบริจาคกันได้นะคะ ไปเดี๋ยวเรา เรามาถึงวัดที่หกแล้วนะคะ วัดนี้คือวัดบางกุ้งนะคะ วัดชื่อดังของสมุทรสงคราม ใครมาสมุทรสงครามก็ต้องมาที่วัดนี้นะคะ มีโบสถ์โบสถ์
โบสถ์เป็นอะไรนะ
บทมหาอุด
บทมหาอุด
อธิบายสิคะว่ามหาอุดยังไง
ก็คือเข้าทางเดียวนะครับ ไม่มีทางออกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูไปไหว้ที่จุดมูที่ใครมา
ขอหวย
จุดลับ
ขอหวย
ไปค่ะ
ใครมาก็ เดินเข้ามาได้นะคะหลังฝน
แล้วเราก็มาถึงวัดที่แปดแล้วนะคะ วัดนี้เราจอดรถไว้ แล้วเราก็จ้างรถให้เขาขับรถอ้อมมาข้างหลังนะคะ วัดนี้เป็นวัดจุฬามณีนะคะ แต่ปกติคนเขาจะมาไหว้ เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แต่วันนี้เรามาด้านหลังนะคะ เราจะมาไหว้หลวงพ่อเนื่องค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามีอยู่ทางด้านหลังนะคะ
วัดที่แปดนะคะ วัดจุฬามณีวันนี้เราพามาที่ลับของวัดจุฬามณีนะคะ
กุฏิหลวงพ่อเนื่อง
หลวงพ่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ดูบรรยากาศโดยรอบ
เราก็เดินนะคะ เดิน เดินเข้าจากด้านหลังนะคะ เดินเข้าไปนะคะ เดินจากด้านหลัง มันจะมีเขื่อนนะคะ อยู่ข้างๆ เราก็เดินตามเขื่อนนะคะ อากาศเย็นสบายดีมากเลยค่ะ อากาศเย็นจนผิวแทบแบบว่าไหม้เลยอะค่ะ <laughs> สี่สิบองศานะคะวันนี้ มันร้อนมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เราพาเดิน พาเดินมา พาเดินเผื่อใครจะตามรอยเรามาก็ตามมาได้นะคะ แต่ว่าก็ร้อนนิดนึง แต่ก็ดีฝ่าเดินฝ่าเข้าทางเข้าค่ะ อ่ะ เราก็เดินไปนะคะ อุ้ยเจอดอกไม้ค่ะ
ไหน
ดอกไม้
มีป้ายด้วย
ดอกไม้สีแดงนะคะมีป้ายด้วยนะคะ
มีป้ายด้วยนะ นี่ดอกไม้สีแดงไม่มีวันเหี่ยวไม่มีวันเฉาไม่มีวันตาย
รุ่นนี้น่าจะไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่ตาย
ไป
อ่ะ ไปต่อค่ะ
ไปต่อ
ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวนอกเรื่องมาเยอะแล้ว เดินค่ะ เดิน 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 เดินเข้าไป ก็เดินเข้าไปนะคะ เดิน เดิน เดินเข้าไปข้างในนะคะ ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึง อ่ะ เดินต่อไปค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ้าว ทุกคนหยุดรอ อ่ะ ทุกคนหยุดรอเรานะคะ อ่ะ ขึ้นบันไดค่ะ ขึ้นบันได ขึ้นบันไดทางขึ้นนะคะ ก็จะเจอกับป้ายนะคะ คติพจน์หลวงพ่อเนื่องอ่านไม่ทันค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่า ในวัดนี่มีร้านคาเฟ่ด้วยนะคะ แล้วแต่เราจะทำบุญนะ เราสั่ง อ่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ คาเฟ่ช่างมันก่อน อ่ะ เดินขึ้นบันไดค่ะ ขึ้นบันไดนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ จะไปเจอ เดินไปก่อนค่ะ ยังไม่เจอค่ะ เดิน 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 เดินไปนะคะ แล้วก
เดี๋ยวเขาถ่ายให้นะถ่าย็แม่กับพ่อไป
ในที่สุดเราก็มาถึงนะคะ หลวงพ่อเนื่องนะคะ ที่เราจะมาไหว้กันนะคะ อ้าว ไม่ได้ซื้อดอกไม้ ไม่ได้ซื้อธูปเทียนมานะคะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวคุณผู้ชายจะลงไปซื้อมาให้เรานะคะ
ร้านที่ส่งไหม
ส่วนเราอยู่ทางนี้นะคะ ก็
ไปที่ไหนก็จับแต่ไอเนี่ย
เซียมซีหยิบเลขอีกแล้วค่ะ หยิบทุกวัด
ต้องไหว้ก่อน
หยิบทุกวัดจริงๆนะคะ <laughs> ไม่รู้นะคะว่าวัดไหนเลขอะไรบ้างเลขมันเยอะมากเลยนะคะทุกคนเลขเยอะมากไปทุกวัดจิบมันทุกวัดค่ะอ่าเราไหว้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ อันนี้เป็นข้างในนะคะถวายพระไตรค่ะดูเป็นคนดีนะคะถวายพระไตรนะคะโอ้ยเป็นคนดีคนงามนะคะพวกเราเป็นสายบุญนะคะ อ่ะอันนี้ก็เชิญชม ด้านในค่ะความสวยงามของ เอ่อวัดจุฬานะคะไม่ได้มีแต่ท้าวเวสสุวรรณข้างนอกนะคะก็จะมีแบบมาไหว้กราบหลวงพ่อเนื่องที่ข้างในด้วยนะคะรอบๆวัดก็สวยงามค่ะเย็นสบายค่ะเย็นสบายกว่า ตอนเมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาค่ะ เราจะไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ให้รถพี่เขามารับแล้วเรากลับแล้วนะคะมาแป๊บเดียวกลับแล้วอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบด้านหลังนะคะซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะวันนี้เราพาชมนะคะพาชม เอ่อ แถวนี้มีสัตว์สงวนด้วยนะคะเจอสัตว์สงวนหนึ่งตัวนะคะอ่ะไปต่อค่ะไปต่อค่ะ <laughs> คุณวัดนี้ก็กำลังทำอะไรบูรณะอะไรหลายๆอย่างนะคะมาเที่ยวกันได้นะคะท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬาซึ่งดังมากๆเลยนะคะ ตรงโดมสีแดงๆนั่นจะเป็นทางเข้าปกตินะคะอ่ะเราก็ให้พี่เขามาส่งที่รถเราถึงรถแล้วค่ะ
ทุกคนวันนี้เรามาถึงวัดที่เจ็ดแล้วนะคะ วัดนี้ชื่อวัดอัมพวัน
เป็นวัดในรัชกาลที่สองนะครับผม
ไปค่ะ เข้าไปค่ะ
อ่ะเข้าไปค่ะเราเข้าไปดูวัดข้างในกันนะคะ ข้างในก็จะเป็นภาพวาดสวยงามนะคะ สวยงามทั้งหมดเลยนะคะ เชิญชมดูนะคะท่านผู้ชมนะคะเดินเชิญชมดูได้นะคะถ้ามาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาแวะมาไหว้พระ ที่วัดอัมพวันได้นะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะอ่าพระรูปวาดสวยงามมากค่ะวิจิตรบรรจงอันนี้นะคะเป็นพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปนะคะขอพรได้นะคะเพราะขอพรได้พวกเราก็ไหว้ขอพรตลอดค่ะ มีไม่มีที่ไหนนะคะที่เราจะไม่ขอเราขอทุกที่นะคะตั้งอกตั้งใจกันมากเลยนะคะตั้งใจมากเลย อ่ะค่ะเสร็จแล้วนะคะมีพี่เขามาบรรยายเกี่ยวกับภาพค่ะเออฟังไม่ฟังฟังไม่ทันค่ะอ่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะขออัดใช้เป็นเสียงเพลงไปก่อนแล้วกันนะคะ ถ้ามีโอกาสมาอีกจะตั้งใจฟังมากกว่านี้นะคะ และเราก็มาถึงวัดที่เก้าแล้วค่ะ วัดน้อยแสงจันทร์วัดสุดท้ายแล้ว ดีใจมากน้ำตาจะไหล ถึงวัดสุดท้ายแล้วนะคะ อ้าว แต่ว่าปิดค่ะ ทางเข้าหลวงพ่อขึ้นไปไหว้หลวงพ่อรักนะคะ ปิดค่ะ แต่เราก็ไหว้อยู่ข้างนอกนะคะ ไหว้ด้วยใจจริงๆนะคะ มาด้วยใจแล้วก็หยุดไหว้นะคะ ขอพรนะคะ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย